เจ้าแดง พรุ่งนี้แกต้องไปอยู่วัด ป้าดาตะโกนลั่นด้วยความโมโหใส่เจ้าสุนัขพันทางที่เนื้อตัวมอมแมมไปด้วยโคลน สวนดอกไม้ที่ป้าดาพากเพียรปลูก กลับเละเทะไม่เหลือชิ้นดี เพราะนิสัยชอบขุดดินไม่ยอมเลิกของมัน ยิ่งป้าดาด่า เจ้าแดงยิ่งเห่ากระโชกเสียงหลง มันกระโดดคาบชายเสื้อป้าดา ลากไปที่หลุมลึกข้างเสาบ้านอย่างสุดชีวิต พยายามตะกุยดินอย่างบ้าคลั่ง จนเล็บฉีกขาดมีเลือดซึม ป้าดาหมดความอดทน คว้าโซ่จะลากมันไปขึ้นรถทิ้งวัดจริงๆ แต่จังหวะนั้นเองเพื่อนบ้านที่เป็นช่างซ่อมท่อเดินผ่านมาพอดี เขาหยุดกึกเมื่อได้กลิ่นจางๆที่ผิดปกติ เครื่องตรวจวัดแก๊สในมือเขาร้องเตือนดังสนั่น ตัวเลขพุ่งสูงปรี๊ดจนน่าใจหาย ปรากฏว่ามีแก๊สหุงต้มรั่วไหลสะสมใต้ดินขนานใหญ่ และพร้อมจะระเบิดเผาวอดคนทั้งซอยได้ทุกวินาที ช่างรีบสั่งอพยพคนทันที และแจ้งเจ้าหน้าที่มาปิดวาล์วหลักได้ทันท่วงที ป้าดายืนตัวสั่นน้ำตาคลอเมื่อรู้ความจริงว่าสิ่งที่เธอเห็นเป็นเพียงความดื้อด้านทำลายข้าวของ แท้จริงคือสัญชาตญาณฮีโร่ที่พยายามเตือนภัยที่มนุษย์ไม่ได้กลิ่น จากหมาแก่มอมแมมที่เกือบถูกทิ้ง กลายเป็นผู้ช่วยชีวิตคนทั้งหมู่บ้าน ให้รอดพ้นจากโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ด้วยกรงเล็บและหัวใจที่ภักดีต่อเจ้าของอย่างที่สุด